กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวตุลกันนะคะ ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายนะคะ ในเรื่องของดวงดาวเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ปรากฏการณ์แรกนะคะ ในวันที่ 7 กรกฎาคมมฤตยูย้ายค่ะ เข้าสู่ราศีเมษนะ จะส่งผลให้เกิดอะไรแบบปุบปับฉับพลันการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ รวมถึงในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หรือความคิดอะไรที่เป็นแปลกๆใหม่ๆนั่นเองนะ ชาวราศีตุลนะคะ ปรากฏการณ์ต่อมา 17 จนถึง 11 สิงหา 17 กรกฎานะคะ จนถึง 11 สิงหาคมนะ มีการ ถอยหลัง นะคะ ก็โยกย้ายเหมือนกันนั่นแหละนะคะ มีการปรับเปลี่ยนแปลงเดินถอยหลังของดาวพุธเมอร์คิวรี นะคะ ถอยหลังในราศีสิงห์ นะคะ จุดนี้จะต้องระวังในทุกๆราศีเลยนะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าดาวพุธเป็นตัวแทนของการพูดเจรจาสื่อสารปฏิสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของการงานนะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารเอกสารนิติกรรมสัญญานะคะ ชาว ราศีตุลนะ อาจจะชะลอ นะคะ ไปก่อนก็ได้ ถ้าเป็นอะไรที่เป็นงานใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ดีลใหญ่ๆ ดีลสำคัญ นะคะ ให้เลื่อนออกไปก่อน ถือ ถ้าเลื่อนไม่ได้ นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะ หรือคำพูด คำเจรจานะคะ เพราะว่าอาจจะตีความแปลความหมายแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สื่อกันแบบผิดทาง ก็อาจจะเกิดเรื่องเข้าใจผิดในทางด้านการสื่อสารเอกสารสัญญาได้นะคะ อีกปรากฏการณ์หนึ่งวันที่ 24 กรกฎาคม นะคะ มีปรากฏการณ์ที่ดาวจันทร์ไปทับราศีสิงห์นะ ดาวจันทร์และดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ในองศาเดียวกันในราศีสิงห์ อันนี้เป็นเรื่องดี นะคะ เขาเรียกว่า New Moon นะคะ อันนี้เป็นเรื่องดี เป็นลักษณะที่การที่จะเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับการสร้างตัวตน อันนี้ดีมากเลยสำหรับคนที่อยู่ในสายออนไลน์ค้าขาย นะ อยู่ในสายออนไลน์หรือแม้กระทั่งคุณไม่ได้ทำออนไลน์ก็แล้วแต่มันเป็นช่วงที่จะได้นำเสนอตัวเอง นะคะ เป็นการสร้างตัวตนนำเสนอตัวเองในมุมมองที่แปลกใหม่ แล้วก็มีความสร้างสรรค์ นะคะ มีไอเดียดีๆ ไอเดียบรรเจิดนะ ชาวราศีตุลใช้ช่วงจังหวะโอกาสเวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดนะคะ วันที่ 31 กรกฎาคม ช่วงปลายเดือนแล้วนะ ดาวศุกร์วีนัสนะ เป็นตัวแทนของความรักนะคะ เป็นตัวแทนของความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ โคจรเข้ามานะคะ ใกล้เขตของดาวอาทิตย์มากเป็นพิเศษ นะคะ ดาวศุกร์นะ โคจรเข้ามานะคะ ใกล้ดาวอาทิตย์มาก ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังมากที่สุดนะคะ เสริมพลังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัวนะ เหมาะสำหรับที่จะทำให้การสื่อสารในด้านความสัมพันธ์คู่ครองคนรักเนี่ย มากเป็นพิเศษ นะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูดคำเจรจาความลึกซึ้งในเรื่องของความรักหรือว่าครอบครัวจะดีมาก นะคะ ชาวราศีตุลนะ แล้วก็ส่งผลโดยภาพรวมในเรื่องของการงานการเงินความรักของคุณยังไงอะนะคะ การงานของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะที่จะทำให้คุณมีไฟแรงมากขึ้น ในช่วงของดาวมฤตยูย้ายเข้ามา มิถุนเนี่ยนะคะ ไฟคุณจะแรงมากขึ้น แต่มันต้องมีความระมัดระวังนะในเรื่องของดาวพุธเนี่ย Mercury อะนะคะ ดาวพุธมันเดินถอยหลัง ก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารกับทีมงาน คุณมี passion มาก มีไฟแรงมาก แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะ กับทีมงานแล้วก็คนที่ปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการงานกับคุณนะคะ การเงินล่ะ การเงินน่ะ เงินมีแบบไหลเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ เงินเนี่ยไหลเข้ามาได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะ แต่ต้องชั่งใจดีๆ ต้องตรวจสอบนั่นเองค่ะนะคะ ว่าเงินเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรในรูปแบบไหน ธุรกิจเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ไม่ใช่เขาเสนอเงินมาคุณก็แบบโอ้โห รีบทำรีบอะไรเลยโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรอบคอบนะคะ อันนี้มันเป็นผลของดาวพุธถอยหลังไง นะคะ แต่คุณจะมีเงินแบบไหลเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน แต่ก็ต้องระวังให้ดีๆนะ ของแหล่งที่มาของเงินหรือรายละเอียดทางด้านของการรับเงินหรือว่าจ่ายเงินนั่นเองนะ แล้วในเรื่องของความรักล่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพบคนใหม่ๆนะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบพลิกโฉมเลย อันนี้เป็นอิทธิพลของดาวศุกร์นั่นเองนะคะ แต่อาจจะมาในช่วงของปลายปลายเดือนนะ ชาวราศีตุลนะคะ ซึ่งส่งผลดีน่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นในมุมมองของทางด้านดวงดาว วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ Universe กับขลัง Oracle นะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลคุณสามารถสแกน QR Code นะคะ แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เปิดดวงกับหมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตุลและคณาตุลที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอให้หมอดาวได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีตุลทุกๆท่านได้อย่างแม่นยำนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลัง Oracle วางในรูปแบบทักษะเหมือนเดิมนะคะ การงานการเงินความรักผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกรกฎานี้นะ การงานการเงินความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุล ไพ่ ใบแรกในตำแหน่งแรกของคุณนะคะชาวตุล เย็นชา นะคะโคนะคะไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ชิลๆ นะคะชิลๆออกไปทางด้านชาด้วยก็ได้นะคะรู้สึกว่าอะไรมันนิ่งๆอันนี้เกิดจากความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อยมี passion ทางด้านใดๆเลยนะคะ อาจจะรู้สึกเฉยๆรู้สึกเหนื่อยก็ได้นะไพ่ใบนี้นะคะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนอะไรมันช้าไปหมดอะ มันยังไม่ได้รับการตอบรับอย่างที่คุณตั้งใจนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างมันถูก freeze ถูกแบบ ทำให้ช้าลงอ่ะถูกดองก็ได้นะไพ่ใบนี้นะคะถูกดองถูก freeze ถูกทำให้ช้าลงอะไรมันรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เหมือนที่คุณคาดคิดคาดหวัง จิตใจคุณก็เลยดูเหมือนแบบด้านชาเซ็งๆเบื่อเบื่อเหนื่อยๆก็ได้ใบนี้ นะรวมถึงความรักด้วยก็ได้คุณอาจจะมีความรักอยู่แต่ก็ไม่รู้สึกสดชื่นไม่รู้สึกดีดา นะเดี๋ยวดาวศุกร์จะ ย้ายในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมคุณอาจจะมีความ fresh หรือว่ามีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้มันรู้สึกแบบเฉยๆด้านชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณอาจจะมีความรักความสัมพันธ์แต่อยู่ในสภาวะที่เขาไม่ตอบสนองเขาไม่ตอบรับเขาอยู่เฉยๆเขาไม่มี feedback ใดๆอ่ะ คุณก็เลยอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับในจิตใจของคุณก็ได้นะคะ รู้สึกฟรีซอ่ะรู้สึกมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอ่ะ นะคะ ทั้งความรักความสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของการงานก็เช่นกัน ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งบริวาร สามีภรรยา คู่ครองคนรักคุณพ่อคุณแม่ วงศาคณาญาติ ลูกน้องลูกจ้าง คุณได้ไพ่อะไร Bird ถือว่าดีนะไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีการกำเนิดเกิดใหม่อะไรบางอย่าง รวมถึงคุณอาจจะกำลังมีบุตรมีลูกได้ นะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะกำลังให้กำเนิดบุตร หรือ คุณอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการกำเนิดในเรื่องของธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวนะคะ หรือกำลังสร้างธุรกิจใหม่อะไรที่เกี่ยวข้องกับบริวารนั่นเองนะคะ หรือในส่วนของบริวารคุณเนี่ยอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆ นะคะ ไอเดียอะไรดีๆ คุณอาจจะได้จากบริวารได้ด้วยคนอายุน้อยกว่า นะคะ คุณอาจจะเก็ตไอเดียนะ เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับบริวารเนี่ย เขาอาจจะเป็นสื่ออะไรมาให้คุณนะคะ อาจจะได้ ไอเดียใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นตามดวงดาวเลยนะคะ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะ คุณอาจจะเก็ตไอเดียจากคำพูดของภรรยาหรือว่าสามีหรือว่าคนในครอบครัว นะ ลูกๆก็ได้ เด็กๆอาจจะเอาไอเดียอะไรมาให้คุณ ลูกน้องคุณ ลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณเกิดไอเดียขึ้นที่จะรังสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ได้จากบริวารนั่นเองนะคะ ได้ไอเดียอะไรจากบริวารได้นะ ชาวราศีตุล ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิด อายุเนี่ย แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้คืออะไร ชาวราศีตุล โอ้โห ไพ่อธิษฐานบารมีนะคะ ยิ่งคุณมีแรงอธิษฐานมากเท่าไหร่นะคะ หรือว่าตัวตนของชาวราศีตุลหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน หรือทำธุรกิจต่างประเทศ นะ ยิ่งคุณมีแรงอธิษฐานบารมีสวดมนต์ขอพร บนบานศาลกล่าว ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ถือศีลภาวนา จะดีกับคุณมากๆนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณจะมาทางสายนี้มากยิ่งขึ้น นะ ตั้งใจว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ด้วยแรงอธิษฐานบารมีนั่นเองจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวัง นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลย เกิดในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดคุณด้วยนะคะ หรือว่าคุณคิดว่าคุณจะไป แก้บนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะไปบนบานได้หมดนะคะ ไปขอพร ไปบนบานศาลกล่าว ไปแก้บน นะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง ความเจริญก้าวหน้า นะคะ ในเรื่องของงานความรุ่งโรจน์ ในตำแหน่งเดชนั่นเองนะคะ โอ้ ชาวราศีตุลไพ่ใบนี้ถือว่าดีมาก คุณจะมีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ มีความเป็นอิสระในตัวเองสูงมากๆ ไพ่ใบนี้คือ freedom นะคะ ปลดปล่อยความคิดของตัวเองที่เป็นอิสระมากยิ่งขึ้น หรือว่าปลดแอกทางด้านความรู้สึก ได้นะคะ ไปตกในตำแหน่งงานด้วยคุณอาจจะ แยกไปทำของตัวเอง นะ ไปทำธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือเขาให้โอกาสคุณในการที่จะใช้ไอเดียคุณอย่างแบบ unlimit แหละ นะ ชาวราศีตุลนะคะ เขาปล่อยให้คุณทำอะไรอย่างที่คุณแบบ จินตนาการสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานได้เลยช่วงนี้เป็นช่วงของการรังสรรค์สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ไอเดียบรรเจิด มากๆนะคะ ชาวราศีตุลนะ รวมถึงใครหลายๆคนอาจจะมีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน นะคะ อาจจะได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงานไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เจ้านายก็ปล่อยนะคะ ให้คุณทำอะไรก็ได้ นะ รวมถึงคุณอาจจะ ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเก่าๆเดิมๆนะ อาจจะมีการออกจากงานเดิมๆไปที่ใหม่ไปงานใหม่ไปบริษัทตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะ Freedom นะ มีอิสระทางด้านความคิดความรู้สึก ทั้งทางกายและจิตใจนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยมทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ คุณอาจจะมี บางอย่างให้เลือกให้ตัดสินใจในเรื่องของคนที่เข้ามาเขาได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นลักษณะที่แบบเปิดเผยตัวเองมากยิ่งขึ้น เปิดรับใครเข้ามาหลายๆคนก็ได้นะ อยู่ในช่วงจังหวะที่ตัดสินใจ นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีคนมานำเสนอ มีคนมา offer อะไรบางอย่างให้คุณ แต่ก็อยู่ในช่วงระหว่างชั่งใจตัดสินใจยังเลือกไม่ได้ก็ได้ นะ หรือว่าเหยียบเรือสองแคมก็ได้นะ ชาวราศีตุล นะคะ ไปตกอยู่ในตำแหน่งเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วย นะ คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเยอะ นะคะ เห็นไหม ความรักนี่เป็นลักษณะเป็นพลิกโฉมใหม่นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ มีคนเข้ามาให้เลือก แต่คุณอาจจะยังเลือกไม่ได้ก็ได้ ไพ่ใบนี้นะคะ ตัวเลขโชคลาภของคุณเนี่ยก็ 4334 4884 นะ 0990 ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โอ้โห ชาวราศีตุล ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะไพ่ใบนี้นะคะ หลายๆคนทำงานอยู่ใน แวดวงที่เกี่ยวข้องกับ property อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่า factory อะไรอย่างเงี้ย ทรัพย์สินอะไรที่มันใหญ่ๆ หรือว่าอยู่ใน สายงานของ Wealth Management ต่างๆนะคะ แบงก์ธนาคารนะ อะไรที่เป็นลักษณะที่มีจำนวนเงินเยอะๆมากๆสูงๆนะคะ ชาวราศีตุลหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่แบบ เงินถุงเงินถังมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยสร้างฐานะสร้างอะไรให้กับตัวเองเนี่ยเป็นปึกแผ่นมากๆนะ หรือว่าชาวราศีตุลหลายๆคนเนี่ยคิดอยากจะมีบ้าน คิดอยากจะซื้อบ้านใหม่ คิดอยากจะขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย ย่อมสามารถทำได้นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยมีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันนั่นเอง ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามีโชคมีลาภจากเลขที่บ้านเลขที่โฉนดที่ดินให้โชคคุณได้ด้วยนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ ชาวราศีตุลนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง ความเพียรนะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะนะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้เสมอๆนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือเป็นคนที่ ไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเก่าความอะไร ที่ผ่านมานะคะ ความเจ็บความ ปวดร้าว ความเสียใจอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะเยียวยาตัวเอง คุณสามารถที่จะ treat ตัวเองได้ตลอด รวมถึงชาวราศีตุลที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เป็นอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะเจอหมอดี เจอยาดี เจอแนวทางการรักษาใหม่อะไรใหม่ได้นะคะ บางคนเนี่ย ดูแลรักษาตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งอุตสาหะ แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายมาเสมอๆนะคะ เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ รีบไปปรึกษาหมอ รีบทำอะไรแบบดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีอะนะคะ ใครเจ็บป่วยอยู่ นะคะ เจอยาดี เจอหมอดี เจอแนวทางรักษาดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็รักษาหายนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน โอ้โห ชาวราศีตุล ช่วงนี้นะ คุณอาจจะพึ่งพาใครไม่ได้เลยนะคะ นะ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุด นะคะ ชาวราศีตุลนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุดเลยทีเดียว คุณอาจจะเจ็บกับ การที่เคยรับปากคำมั่นสัญญาอะไรต่างๆที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจกับ พวกคนเหล่านั้นที่บอกว่าจะช่วยเหลือคุณจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวัง การช่วยเหลือนะคะ จาก คนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เคยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปคาดหวังกับเขามากไม่ได้ นะ ช่วงนี้อาจจะต้องช่วยตัวเองไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีตุลคุณสามารถที่จะโบยบินแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ นะ อย่าไป หวังพึ่งใครคนอื่นมากนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะอาจจะเสียใจอาจจะผิดหวังได้นะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินีโอ้ไพ่ใบนี้คือดีมากนะคะศัตรูคู่อาฆาตหรือว่าอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่จะซิโรราบแทบเท้าคุณนะ ชาวราศีตุลนะคะไพ่ใบนี้ซิโรราบคือคนเคยโกรธกันคนเคยไม่เข้าใจกันเคยเกลียดกันเคยเป็นศัตรูนะหรือว่าอุปสรรคใดๆอ่ะที่เข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ คือคุณจะแบบ จะกำราบได้หมดอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะหมอบราบคาบแก้วซิโรราบให้กับชาวราศีตุลนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แม้แต่ศัตรูก็อ่อนข้อ อ่อนน้อมนะคะยอมคุณนะชาวราศีตุลนะไม่ว่าจะเรื่องใดๆหนักหนาใหญ่ขนาดไหนคุณก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณคือผู้ชนะ นะคะชาวราศีตุลนะเรามาดูไพ่ Universe ไพ่ Universe เป็นสำรับเดียวนะคะที่ไม่ต้องคลี่ไพ่นะ คือสับไพ่ไปเลยคราเดียวนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตุลนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกาย ไพ่อยากจะบอก ของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีตุลเริ่มจากการงานก่อนนะการงานของชาวราศีตุลค่ะ การงานโอ้ยชาว ราศีตุลนะคะเนี่ยชาวราศีตุลคือคุณอาจจะมีทางเลือกในเรื่องของงานเยอะ นะคะไพ่ใบนี้คือหนึ่งเลือกยังไม่ได้ งานที่เข้ามาเนี่ยเลือกยังไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนย้อนแย้งกันเองในความคิด นะคะชาวราศีตุลมีความย้อนแย้ง กับตัวเองนะคะว่าเอ๊ะจะยังไงดีอยู่ในระหว่างในช่วงของการตัดสินใจบางทีตัดสินใจไม่ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคุณอาจจะต้อง มีความเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นแต่อย่างว่าแหละนะคะมันประกอบกับดวงดาวด้วยไง พอดวงดาวมาเนี่ยนะคะในเรื่องของการงานอาจจะมีจังหวะอะไรที่ทำให้คุณน่ะอาจจะเบรกหรือว่ารอเวลาก็ได้นะคะ รอเวลาเบรกไปก่อนไอ้นี่ไปก่อนนะคะเพราะว่าความที่ไม่แน่ใจในตัวของเราอะนะคะหรือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบเลยยังไม่ตัดสินใจในเรื่องของงานนะคะอาจจะเป็นอิทธิพลของดวงดาวด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือมันเหมือนแบบสองจิตสองใจอ่ะเอ๊ะเอาดีไม่เอาดีทำดีไม่ทำดีเอ๊ะคนนี้ดีหรือไม่ดีจะร่วมงานกับบริษัทนี้ดีหรือว่าไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเกิดความคลางแคลงใจแล้วก็การที่แบบว่าย้อนแย้งกันในตัวเราเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีตุลในเรื่องของงานนะอาจจะตัดสินใจไม่ได้ นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินสิ เงินคุณเป็นยังไงชาวราศี ตุลการเงิน คุณจะได้เงินจากธุรกิจใหม่ๆนะคะเนี่ยเป็นการกำเนิดเกิดใหม่นะคะเงินจะมาจากการกำเนิดเกิดใหม่ของธุรกิจของงานของโปรเจกต์ของ product อะไรบางอย่าง ที่มีการวางแผนมาอย่างละเอียดรอบคอบ นะคะคุณจะได้เงินที่รอมานานแล้ว นะคะโปรเจกต์นี้มันไม่ใช่โปรเจกต์เพิ่งเริ่มสร้างนะมันเป็นโปรเจกต์ที่นานมาแล้ว นะคะเป็นโปรเจกต์ที่ผ่านการกลั่นกรองผ่านความคิด ผ่านการ research มาอย่างมากมาย หาข้อดีข้อเสียอะไรมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าไพ่ใบนี้โปรเจกต์นี้มันมากกว่า6เดือนขึ้นไปคุณอาจจะได้เงินที่ เป็นเงินของการลงทุนที่นานแล้ว นะคะหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่นานมาแล้วเนี่ยคลอดแล้ว เดือนกรกฎานี้คลอดแล้วนะคุณจะได้เงินที่รอคอยนะชาวราศีตุลจากโปรเจกต์ที่แบบนานนมเนมาแล้ว นะหรือมาจากการลงทุนของคุณก็ได้ นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่นะคะชาวราศีตุลเงินจากโปรเจกต์เงินจากการลงทุน ผลประกอบการ เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะโอ้ยความรักชาวราศีตุล เลิศเลอ perfect มากๆความรักเนี่ยคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจเขาเลยนะ คุณคือผู้ครองใจเขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ สง่าผ่าเผยเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติเป็นผู้นำ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเจอเขาหรือว่าเธอคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเพราะว่าพระราหูมาเต็มเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีลักษณะที่ดึงดูดเขาหรือเธอคนนั้นเป็นพิเศษมากๆความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีนะคะตรงกับดวงดาวเลยนะคะเป็นความรักแบบ รูปใหม่ เปิดโฉมความรักใหม่นั่นเองนะเป็นที่หนึ่งในใจเขานะชาว ราศีตุลนะคะเป็นที่หนึ่งในใจเขาด้วยลุคของคุณนั่นแหละ ลุคที่แบบว่าดูสวยๆ เชิดๆเลิศๆอะไรนิดนึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าทางเขาเลยนะชาวราศีตุลนะคะยิ่งคุณเป็นคนที่ดูดีเพียบพร้อมแล้วนะดึงดูดเขามากๆนะชาวราศีตุลรวมถึงคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะคุณก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของสามีหรือว่าภรรยาของคุณเสมอ นะ ไพ่ต่อมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย โอ้ย พอพูดในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่ขึ้นมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สุขภาพร่างกายของคุณถือว่าดีนะ กินอิ่มนอนหลับนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เพราะว่าเงินเยอะมากๆ ในช่วงนี้อาจจะได้เงินแบบไม่คาดฝัน ทำให้คุณแบบมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ หน้าตาดีผิวพรรณดี มีแฟนก็มีแฟนคู่รักที่ดีนะคะ พบเจอคู่ครองคนรักที่ดีนะไพ่ใบนี้ พบเจอเนื้อคู่นะคะ คู่ครองคนรักที่ดี มีความอิ่มเอมใจนะคะ มันก็จะมาในรูปแบบของความสุขนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะ สุขกายสุขใจนะคะ เงินทองก็แบบไหลมาเทมานะคะ สุดท้ายไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลนะคะ ยิ่งคุณเป็นคนที่เชื่อในพระพุทธศาสนานะคะ เชื่อว่าทำดีได้ดีอ่ะ คุณจะได้ดีนะคะ แล้วคุณยังคงต้องทำต่อไปนะ ชาวราศีตุลนะ ยิ่งคุณอยู่ในสายบุญละนะคะ สายบุญกุศล สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดี คือคุณไม่สามารถที่จะละทิ้งจากการทำคุณงามความดีนั้นๆไปได้เลย จงทำต่อไปนะคะ และถ้ายิ่งทำมากขึ้นก็จะยิ่งดีนะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ จงเชื่อใน พระพุทธเจ้า จงเชื่อในพระพุทธศาสนานะคะ ยิ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ชาวราศีตุลนะ ขอให้มีเรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ